ค่ะ
จ๋าค่ะ
วันนี้พบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง EJ อิงจ๋าอีซูซุพาเพลิน วันนี้อยู่กับเจ้าอะไรเอ่ย
เจ้า Mu-X นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตัว Active บอกเลยว่าเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดามาก เพราะว่าการผสมผสานของเขานี่คือบอกว่าทั้งแม็กแล้วก็สเกิร์ตนี่ลงตัวมากเลย
โอเค ก็คือแต่งหล่ออีกคันนึงนะคะ ที่จะเอามาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ใช่ ไปค่ะ
คันนี้นะคะก็จะเป็น Mu-x 1.9 Active สีบรอนซ์เงินนะ คันนี้ก็แต่งชุดแต่งนะคะของแบรนด์คาโต้เหมือนเดิม Emporo นะคะ เป็นชุดแต่งEmporo Sport เนาะ ถ้า Sport ก็คือจะมีไฟตรงสเกิร์ตด้านหน้านะคะ มันจะมีไฟแสดงผลนะ แบบนี้เลยที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นนี่เลย ก็จะเป็นในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ใส่ล้อแบบอย่างหล่อเลยเป็นล้อแม็กWP 124R นะคะ พร้อมกับรัดยางเลนโซ่นะคะ ขอบ 18 อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับแดง ซึ่งมันเข้ากับชุดสเกิร์ตมาก เพราะว่าชุดสเกิร์ตนะคะ ก็จะเป็นดำตัดแดงนะคะ ซึ่งอันเนี้ยลูกค้าเป็นคนเลือกลายล้อแม็กเองเลย ถัดมาก็จะเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนนะคะ ประตูท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ เหมือนตัวท็อป นี่ ใช้งานง่ายนะคะ สามารถเปิดปิดได้ เหมือนตัวท็อปเลย มาพร้อมกับคาดเอวแบบมีไฟเหมือนเดิมนะคะ Emporo แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตแบบท่อเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้คือชุดแต่งค่ายนี้คือแบบมาแรงมากนะคะ ทุกคัน ติดของค่ายนี้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ ส่วนน้อยที่จะติดชุดแต่งของค่ายอื่นนะ แต่ว่าก็มีบ้างไม่ใช่ไม่มีนะคะ จริงๆลูกค้าชอบของแบรนด์ไหนก็เลือกได้เลยนะ ในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ จะเป็นที่แสดง ผล ไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ซึ่งสามารถเปิดได้ตรงนี้แล้วก็ตรงฝาท้ายตะกี้นะคะ พร้อมกับนี่เลยเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังเนปป้านะ ผิวสัมผัสนุ่มเหมือนตัวท็อปเลย อันนี้ลูกค้าเลือกเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะคะ ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ คันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น push start ด้วยนะคะ พร้อมกับกุญแจรีโมทเหมือนตัวท็อป พร้อมจอแสดงผลอันนี้จะเป็นจอ Android นะคะ ซึ่งแสดงผลกล้อง 360 องศานะคะ
อืม
จะเป็นกล้องรอบคันนะคะ ซึ่งคันนี้ลูกค้าก็แต่งจัดเต็มอีกเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะกับอิงได้พาชมเจ้าคันนี้แล้วเนาะบอกเลยว่า หล่อแบบลงตัวที่บอกจริง
ดำตัดแดงแล้วก็รถสีบอล
ๆใช่สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะจากก็เหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ subscribe พวกเรานิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะสองสาวค่ะในช่อง EJ เนาะ
ก็ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นหรือแคมเปญทักหาพวกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ จะนำคลิปดีๆนะคะ แนวการแต่งมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกเนาะค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย